Accoord G สิบเอ็ด แต่งเป็นหน้า Type R ครับ
Ever since I was a G, I've been legit.
ไวรัลจากคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็น Accoord G สิบเอ็ด แต่งเป็นหน้า Type R ครับ เปลี่ยนกันชนแต่งทั้งชุด วันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันครับ กับสีเงิน Luna Accoord G สิบเอ็ด แปลงหน้า Type R ครับ ซึ่งกันชนตัวนี้นะครับ เป็นกันชนที่เปลี่ยนแทนครับ เป็นการถอดชิ้นเดิมและใส่ชิ้นใหม่เข้าไปแทน อุปกรณ์ทุกอย่างตรงรุ่นครับ ไม่จำเป็นต้องตัดต่อและดัดแปลงใดๆฮะ จุดสังเกตที่ยากที่สุดในการทำคันนี้คือรูเซ็นเซอร์ครับ ต้องใช้หัวเจาะเฉพาะสำหรับการเจาะเซ็นเซอร์เท่านั้นครับ ที่จะทำให้เส้นสายในการเจาะออกมาเรียบคมและเนียนแบบนี้ซึ่งที่
Wow.
Ozaki Garage เราทำได้นะครับ ซึ่งระบบต่างๆของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือเซ็นเซอร์ และกล้องรอบคัน สามารถทำงานได้เต็มระบบครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานใดๆครับ และไม่มีไฟโชว์อย่างแน่นอนครับ
Should let it go, she wanna be.
และเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางการตกแต่ง Accoord G สิบเอ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนชุดแต่ง หรือว่าจะเป็นล้อยางโช้คเบรกที่ Ozaki Garage เรารับจบเลยครับ
Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron. Bitch, give me.